ยิ้มแย้มแจ่มใส รักใคร่ปรองดอง สนองบริการ รวดเร็วประสานงาน พัฒนางานเป็นระบบ นี่คือสโลแกนของ ดร.ศักดิ์ชัย เพชรแกมทอง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากำแพงเพชร นับได้ว่าท่านเป็นผู้บริหารการศึกษามืออาชีพอีกท่านหนึ่งของจังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่ท่านได้ดำรงตำแหน่งแล้วก็ได้แจ้งนโยบายแนวทางการบริหารงานของเขตพื้นที่การศึกษา ให้กับผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดได้ทราบและถือปฏิบัติ เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในจังหวัดให้สูงขึ้น ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่ 10 ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมบริหารงานกับท่าน ยอมรับว่าท่านได้ใช้หลักการบริหารง่ายๆ สไตล์ศักดิ์ชัย 3 รูปแบบดังนี้ รูปแบบที่ 1 รูปแบบบริหารงานแบบครอบครัว ท่านเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติงาน เอาความใจใส่ได้กำกับติดตามแนะนำให้ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนที่ทางราชการกำหนด จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี บริหารคน ท่านได้ให้เกียรติ ให้โอกาส และให้ความสำคัญกับพี่กับน้องกับเพื่อนร่วมงาน มีความห่วงใย ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เสมอ ให้การยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้ขวัญกำลังใจ ในโอกาสต่างๆ เช่น วันคล้ายวันเกิด มีการมอบของที่ระลึกในโอกาสสำคัญๆอย่างต่อเนื่อง บริหารสุดท้าย บริหารตน ท่านเป็นคนกันเอง ง่ายๆ จิตใจดี ชอบทำบุญช่วยเหลือ ร่วมบริจาคทรัพย์อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะทุนการศึกษานักเรียนที่มีคุณธรรม นำการศึกษา เรียนดี แต่ขาดแคลน ทุนชกชนกพ.เมื่อยามนักเรียนเกิดอุบัติเหตุ ท่านทราบ ท่านจะต้องเร่งรีบไปช่วยเหลือ ถ้าท่านไม่ติดภารกิจใด ท่านจะลงพื้นที่ด้วยตนเอง ผมมีความเชื่อมั่นว่า การบริหารงานของท่านจะประสบผลสำเร็จตามนโยบายทุกระดับ และเป็นไปตามข้อตกลง การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา อย่างแน่นอน